ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอขอบคุณผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าเลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเว็บไหนเว็บเคมเว็บอะไรอย่างนี้เพื่อนๆก็มาแนะนำมาดูกันได้นะครับ ก็จะมีเว็บเคมกับเว็บขุดเว็บเคมกับเว็บบอทนะครับเว็บขุดผมก็จะรอให้ถอนได้ก่อนเดี๋ยวจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ โอเคก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Faucet นะครับ ชื่อ Faucet นะครับเว็บนี้ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็กดมาที่คำว่าลงทะเบียนได้เลยนะครับก็มาดูหน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับมีผู้ใช้อยู่ทั้งหมด 5,154 คนนะครับ ก็รับไปแล้วก็อยู่ที่237 37 USD นะครับถอนออกแล้วก็คือ 5,217 ถอนออกไปแล้วนะครับ ก็มีเหรียญให้เรา เหรียญที่รองรับนะครับการชำระเงินก็มี litecoin เข้า Faucet Pay นะครับ bitcoin เข้า Faucet Pay Dogecoin เข้า Faucet Pay นะครับ แล้วก็ Binance เข้า Faucet Pay นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการสมัครกันนะครับเรากดมาที่คำว่าลงทะเบียนได้เลยนะครับ พอกดมาหน้าลงทะเบียนนะครับก็ใส่อีเมล ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วตรงนี้ก็แก้แคปชั่นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกก็ทำเป็นอันนี้ก็ได้นะครับก็ผมได้สมัครไว้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะครับแต่ต้องถ้าเพื่อนๆก็ต้องไปยืนยันอีเมลกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอข้างในนะครับผม โอเคครับหน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆผมก็เพิ่งสมัครมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ หน้าสมดุลผมก็มีอยู่0นะครับ พลังงาน0อันนี้จะเป็นเงินฝากไม่แนะนำให้เพื่อนๆฝากนะครับ ก็อย่ามาดูขั้นต่ำการถอนนะครับ litecoin เข้า Faucet Pay นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 0.005 USD นะครับ โอเคอย่าไปดูวิธีการทำงานกันนะครับถ้าเราทำในมือถือนะครับก็คลิกมาที่แถบ3แถบซ้ายมือเลยนะครับก็อันนี้จะเป็นการอ้างอิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Leaderboard อันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จลูกเต๋าก๊อกน้ำอัตโนมัติอันนี้ก็เอามาจาก short link นะครับ ก็อย่ามาดูตรง Faucet ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นโฆษณาแล้วกดมาที่คำว่า Faucet นะครับ Faucet 1ครั้งเราจะได้อยู่ที่ 0.00035 นะครับถ้าเพื่อนๆมีเวลเยอะโบนัสตรงนี้เพื่อนๆก็จะได้บวกไปด้วยนะครับ โอเควันหนึ่งเราก็ได้100ครั้งนะครับ ทุกๆ1นาทีนะครับเว็บนี้ ทุกๆ1นาทีมาเคลมได้นะครับ100ครั้งวันหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเคลมให้ดูแล้วกันนะครับ ก็อันนี้8นะครับ8ก็จะเป็นอันนี้10ก็ x นะครับ5ก็ v นะครับ กด V ไปได้เลยนะครับ ก็อันนี้ captcha ผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เขาบอกเลือกภาพที่มีเรือ ก็ภาพที่มีเรือนะครับ แล้วกดต่อไปนะครับ กดตรวจสอบพอถูกปุ๊บแล้วกดรับรางวัลตรงนี้เลยนะครับ โอเคผมก็ได้มาแล้วนะครับ 0.000035 USD ถูกเพิ่มไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ ก็รอเวลาอีก1นาทีนะครับ มาเคลมได้นะครับ เวลาสั้นนะครับ อันนี้ โอเค มาดูอันต่อไปเป็น short link นะครับ short link ถ้าเราทำทั้งหมดของผมก็มีอยู่วันนี้อยู่ทั้งหมด 28 short link นะครับ ก็ถ้าทำทั้งหมดก็จะได้อยู่ที่ 0.0101 USD เลยนะครับ ดอลลาร์นะครับ US ดอลลาร์นะครับ ก็ 280 พลังงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นดูโฆษณานะครับ อันนี้โฆษณา วันนี้ของผมก็มีอยู่ 17 โฆษณานะครับ ถ้าดูทั้งหมดผมก็จะได้อยู่ที่ 0.009 US ดอลลาร์นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 14 วิ 7 วิ 7 วิน้อยนะครับ ก็กดลงไปดูอันนี้นะครับ 0.001 นะครับ ใช้เวลา 14 วินาทีนะครับ ก็นี่นะครับ เขาจะมีเวลานับถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเวลาใกล้จะหมดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เวลาผมก็เหลือ 1 วินะครับ พอเราดูครบปุ๊บ ให้เรา reCAPTCHA ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ สะดวกดีนะครับ เครื่องบินนะครับ นี่นะครับ แล้วกดต่อไป อันนี้ก็เครื่องบินเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วกดต่อไปได้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บเรากดตรวจสอบตรงนี้เลยนะครับ ก็อันนี้จะเด้งขึ้นมาเป็นโฆษณานะครับ ก็กดออกไปเลยนะครับ โอเค ผมก็ได้มาอยู่ที่ 0.001 USD นะครับ ก็กดตกลงไปได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ของผมเหลือ 16 นะครับ จาก 17 โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีการถอนก็กดไปที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่ที่ 0.00135 นะครับ ก็ยังถอนไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เหรียญที่ผมจะได้ก็คือ 279 BNB นะครับ ถ้าผมจะถอนเป็น Faucet Pay ก็จะได้อยู่ 700 นะครับ เข้า litecoin เข้า Faucet Pay นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปทำสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนถอนนะครับ โอเคครับ ผมก็ไปทำมาประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ผมก็ถอนได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาถอนให้ดูเลยนะครับ เพื่อนๆก็ จะถอนเป็นเหรียญ ผมจะถอนเป็นเหรียญ litecoin แล้วกันนะครับ ก็ผมได้มาอยู่ที่ 0. ขั้นต่ำนะครับ 0.005 นะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ 0.0050 นะครับ ก็เหรียญที่จะได้คือ 2,986 Satoshi LTC นะครับ ก็ไปเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในกระเป๋า Faucet Pay นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงหน้ากระเป๋า Faucet Pay แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เสร็จปุ๊บเข้าไปตรงที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ หรือว่าฝากเงินตรงนี้นะครับ ก็ไปหากระเป๋า litecoin ถ้าเพื่อนๆจะถอนเป็นกระเป๋าอะไรเพื่อนๆก็มาเอาลิงก์กระเป๋าไปใส่นะครับ ผมก็ถอนเป็น litecoin ผมก็เอาลิงก์กระเป๋า litecoin ไปใส่เหรียญที่จะได้รับก็คือ 2,986 Satoshi LTC นะครับ ก็กดถอนได้เลยนะครับ โอเคนี่ครับผมก็กดถอนไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในกระเป๋านะครับ ว่าเหรียญเข้าหรือยัง ก็กดกลับมาที่หน้าแดชบอร์ดผู้ใช้นะครับ โอเคนี่นะครับก็เข้าแล้วนะครับ 2,985 Satoshi LTC นะครับ การชำระเงินปกตินะครับ ก็ถอนเคลมปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับ ถ้าเราเคลมครบ 0.005 เราก็มาถอนได้เลยนะครับ แนะนำให้ถอนทุกวันนะครับ ถ้าเหรียญเราถึงนะครับ ก็เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ